พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า แง่มุมที่สำคัญในมัทธิวบทที่ห้าถึงบทที่เจ็ด สัปดาห์ที่เจ็ด เข้าไปทางประตูคับและเดินทางแคบที่นำไปถึงชีวิต ซึ่งก็คือสภาพการที่เป็นสุขนิรันดร์ของอาณาจักร วันศุกร์ เลขโรมันสี่ เมื่อฟิลาเดลเฟียล้มเหลว ฟิลาเดลเฟียก็จะกลายเป็นลาโอดิเกะ อาราบิกหนึ่ง ลาโอดิเกะคือฟิลาเดลเฟียที่ผิดรูปไป เมื่อความรักระหว่างพี่น้องหมดไปแล้ว ความเห็นของคนส่วนใหญ่ก็กลายเป็นความเห็นที่ถูกยอมรับ ขอแค่คนส่วนใหญ่พอใจ นั่นก็คือสิ่งที่ใช้ได้ อาราบิกสอง ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ลักษณะพิเศษของลาโอดิเกะคือความไม่ร้อนไม่เย็นและความทะนงฝ่ายวิญญาณ วงเล็บหนึ่ง ความทะนงฝ่ายวิญญาณนั้นมาจากประวัติศาสตร์ พวกเขาเคยมั่งมีจึงคิดไปว่าตนยังคงมั่งมีอยู่ พวกเขายังคงจำประวัติศาสตร์ของตนเองได้ แต่พวกเขาได้สูญเสียชีวิตที่เคยมีไปแล้ว วงเล็บสอง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเคยเมตตาต่อพวกเขา เขายังจำประวัติศาสตร์นั้นได้ แต่ในวันนี้เขาสูญเสียความเที่ยงแท้นั้นไปแล้ว วงเล็บสาม พวกเขาจำได้ว่าเขาเคยมั่งมี ร่ำรวยและไม่ขัดสนอะไรเลย แต่ในเวลานี้พวกเขาทั้งยากจนและตาบอด อาราบิกสาม ถ้าเราต้องการที่จะคงอยู่ในวิถีทางของฟิลาเดลเฟียต่อไป และหลีกเลี่ยงการกลายเป็นลาโอดิเกะ เราต้องเรียนรู้ที่จะถ่อมลงต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า อาราบิกสี่ และดิโอไกอะนั้นหมายความว่าเขารู้ทุกเรื่อง แต่ในความเป็นจริงเขากลับไม่ร้อนรนเพื่อเรื่องใดเลย เขาได้ชื่อว่ามีทุกสิ่ง แต่เขาไม่ยอมทุ่มเทชีวิตให้กับสิ่งใดเลย เขาได้แต่จดจำสง่าราศีในอดีต แต่กลับลืมไปซึ่งสภาพการที่อยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าในปัจจุบัน เดิมเขาเคยเป็นฟิลาเดลเฟีย แต่วันนี้เขาคือลาโอดิเกะ วงเล็บหนึ่ง คริสตจักรที่ถูกฟื้นฟูแล้วตกต่ำไปอีก มีความรู้เรื่องหลักธรรมเกี่ยวกับพระคริสต์ แต่ความเชื่ออันมีชีวิตที่จะรับส่วนในองค์ประกอบอันศักดิ์สิทธิ์ของพระคริสต์กลับมีอยู่ไม่มากนัก สัปดาห์ที่เจ็ด วันศุกร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า วิวรณ์บทที่สามข้อสิบสี่ จงเขียนจดหมายถึงทูตของคริสตจักรที่อยู่ในเมืองลาโอดิเกะว่า องค์ผู้ทรงเป็นพระเอเมนนั้น ผู้เป็นพยานบุคคลที่สัตย์ซื่อและจริงแท้ และเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการเนรมิตสร้างสิ่งสารพัดของพระเจ้า ตรัสดังนี้ว่า วิวรณ์บทที่สามข้อสิบหก เนื่องจากเจ้าอุ่นๆไม่ร้อนไม่เย็น ดังนั้นเราจะคายเจ้าออกจากปากของเรา และโอดิไกอะคือฟิลาเดลเฟียที่ผิดรูปบิดเบี้ยวไป เมื่อความรักระหว่างพี่น้องหมดไปแล้ว ฟิลาเดลเฟียก็กลายเป็นความเห็นของคนจำนวนมากทันที นี่คือความหมายของคำว่าละโอดิไกอะ ละโอในภาษากรีกหมายถึงคนจำนวนมาก ส่วนดีไกอะหรือดีเซียหมายถึงความเห็น ทันทีที่ฟิลาเดลเฟียตกต่ำ พี่น้องทั้งหลายก็กลายเป็นคนจำนวนมาก และความรักระหว่างพี่น้องก็กลายเป็นความเห็นของคนจำนวนมาก เมื่อไม่มีความรักระหว่างพี่น้องแล้ว ความสัมพันธ์ในพระกายก็สูญสลาย และการสามัคคีธรรมแห่งชีวิตก็สูญเสียไปด้วย สิ่งที่เหลืออยู่ก็มีแค่ความเห็นของคนทั้งปวง ไม่มีความเห็นใดๆขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว เหลือแค่คนส่วนใหญ่เห็นด้วย ได้คะแนนเสียงส่วนมาก และมีการยกมือให้ผ่าน เมื่อฟิลาเดลเฟียตกต่ำไปแล้ว ก็กลายเป็นละโอดิไกอะ เลือกอ่านข่าวสาร เรารู้ถึงการประพฤติของเจ้าว่าเจ้าไม่เย็นไม่ร้อน เราใคร่จะให้เจ้าเย็นหรือร้อน ข้อสิบเจ็ดกล่าวว่า เพราะเจ้ากล่าวว่าข้ามั่งมีข้าร่ำรวยแล้ว ข้าไม่ต้องการอะไรอีก แต่กลับไม่รู้ว่าเจ้านั้นทั้งยากแค้น น่าสังเวช ยากจน ตาบอด และเปลือยกายอยู่ ลักษณะพิเศษของละโอดิเกะคือความไม่ร้อนไม่เย็น และยังมีความทะนงฝ่ายวิญญาณต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ความทะนงฝ่ายวิญญาณเหล่านี้มาจากไหน คำตอบคือมาจากประวัติศาสตร์ พวกเขาเคยมั่งมีจึงคิดไปว่าตนยังคงมั่งมีอยู่ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเคยเมตตาต่อพวกเขา เขายังจำประวัติศาสตร์นั้นได้ แต่ในวันนี้เขาสูญเสียความเที่ยงแท้นั้นไปแล้ว คนที่ทะนงตนมีเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้น คือคนที่เคยเป็นฟิลาเดลเฟียซึ่งเคยถือรักษาพระคำของพระเจ้า และไม่ปฏิเสธพระนามของพระองค์ แต่ในวันนี้ได้สูญเสียชีวิตที่เคยมีอยู่ในอดีตไปแล้ว พวกเขาจำได้ว่าเขาเคยมั่งมี ร่ำรวย และไม่ขัดสนอะไรเลย แต่ในเวลานี้พวกเขาทั้งยากจนและตาบอด ข้าพเจ้าขอบอกท่านว่า มีคนกลุ่มเดียวเท่านั้นที่สามารถอวดความมั่งมีของตนได้ คือฟิลาเดลเฟียที่ตกต่ำ ซึ่งก็คือฟิลาเดลเฟียที่สูญเสียฤทธิเดชและชีวิตไปแล้ว หากท่านต้องการที่จะคงอยู่ในวิถีทางของฟิลาเดลเฟียต่อไป ท่านต้องเรียนรู้ที่จะถ่อมลงต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า และโอดิเกะนั้นหมายความว่าเขารู้ทุกเรื่อง แต่ในความเป็นจริงเขากลับไม่ร้อนรนเพื่อเรื่องใดเลย เขาได้แต่จดจำสง่าราศีในอดีต แต่กลับลืมไปซึ่งสภาพการที่อยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าในปัจจุบัน เดิมเขาเคยเป็นฟิลาเดลเฟีย แต่วันนี้เขาคือละโอดิเกะ วิธีทางที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกำหนดไว้สำหรับคริสตจักร คือวิธีทางของฟิลาเดลเฟีย คำแนะนำขององค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับคริสตจักรในเมืองละโอดิเกะ คือมาหาเราเพื่อซื้อ การซื้อย่อมต้องมีการจ่ายราคา คริสตจักรที่ฟื้นฟูแล้วตกต่ำไปนี้จำเป็นต้องจ่ายราคา เพื่อซื้อทองคำ เสื้อผ้าชุดขาวและยาทาตา ซึ่งเขาจำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้อย่างรีบด่วน ประการแรกองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแนะนำให้คริสตจักรในเมืองละโอดิเกะซื้อทองคำที่หลอมให้บริสุทธิ์ด้วยไฟแล้ว ในพระคัมภีร์ได้เปรียบความเชื่อที่ดำเนินการของเราเป็นทองคำ และพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าซึ่งเป็นสภาพพระเจ้าของพระคริสต์ก็ถูกเปรียบเป็นทองคำเช่นเดียวกัน เรามีส่วนในพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าโดยความเชื่อ คริสตจักรที่ฟื้นฟูแล้วตกต่ำไปนี้ มีความรู้ที่เป็นหลักธรรมเกี่ยวกับพระคริสต์ แต่ความเชื่ออันมีชีวิตเพื่อจะมีส่วนในองค์ประกอบอันศักดิ์สิทธิ์ของพระคริสต์นั้น เขามีอยู่ไม่มากนัก เขาจำเป็นต้องจ่ายราคาเพื่อจะได้มาซึ่งความเชื่อที่เป็นทองคำนี้ ผ่านการทดลองดุจไฟ เพื่อจะได้มีส่วนในทองคำที่แท้จริง ซึ่งก็คือตัวของพระคริสต์เอง ผู้เป็นองค์ประกอบแห่งชีวิตสำหรับพระกายของพระองค์ เช่นนี้พวกเขาจึงอาจกลายเป็นคันประทีปทองคำที่บริสุทธิ์หมดจด เพื่อการก่อสร้างกรุงเยรูซาเล็มใหม่ที่เป็นทองคำได้ เราก็รู้จากประสบการณ์ว่าเมื่อเรามีความเชื่ออันมีชีวิต เราก็ได้รับสุขพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ และเมื่อเราอยู่ในพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ เราย่อมมีความเชื่ออันมีชีวิตนี้อย่างแน่นอน ดังนั้นสองสิ่งนี้จึงประกอบเข้าด้วยกัน และทั้งสองสิ่งต่างก็มีทองคำเป็นเครื่องหมาย คริสตจักรในเมืองละโอดิเกะจำเป็นต้องมีทองคำนี้ คือต้องมีพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้ปรับใช้โดยความเชื่ออันมีชีวิต ซึ่งก็คือตัวของพระคริสต์เอง ถ้าเราอยากได้สิ่งนี้ เราก็ต้องจ่ายราคา